สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง HORAWEALTH นะครับ อ้าวเดือนนี้พฤษภาคม 2568 เราเข้าสู่ปรากฏการณ์ดาวใหญ่ย้ายราศีพร้อมกันในเดือนเดียวนะครับเริ่มจากวันที่ 5 พฤษภาคม ดาวพระราหูย้ายก่อนเลยนะครับเข้าเป็นเกษตราธิบดีในบ้านตัวเองครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ 18 ปีจะส่งผลกับชาวราศีกันย์สำคัญมากๆ3เรื่องคืออะไร คลิปนี้ก็เลยเป็นคลิปที่หัวข้อราหูย้ายส่งผลกับราศีกันย์อย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง HORAWEALTH ด้วยนะครับใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้เฮงใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการเทอญนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสนับสนุนรายการโดยนะครับคอร์สเลข7ตัว9ฐานหรือมหาสัตตเลขนะครับผมระบบ21เรือนภพ21เรื่องราวในชีวิตคุณโดยใช้ดาวแค่7ดวงนะครับผมสามารถดูดวงชะตาทั้งชีวิตให้กับตัวเองและผู้อื่นได้โดยที่ไม่ต้องรู้เวลาเกิดไม่ต้องรู้เวลาตกฟากอันนี้คือสำคัญมากๆเพราะแบบบางคนและก็หลายคนมากที่เขาไม่รู้ว่าเขาเกิดกี่โมงบางทีไม่ชัวร์ บางทีก็บอกว่านางพยาบาลบอกมาเกิดช่วงกินข้าวแต่ไม่รู้ข้าวมื้อไหนอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วมันทำให้ตั้งดวงลัคนาไม่ได้ หรือแบบว่า รู้สึกคนคนเนี้ยเรารู้จักเขานะเขาอาจจะไม่ได้สนิทกับเราหรอกเรารู้จักเขาแล้วเขาถูกรางวัลที่หนึ่งหลายรอบ แต่เราก็ไม่รู้จักจะตั้งดวงเขา มาดูเป็นดวงตัวอย่างหน่อย แล้วเขาก็ไม่รู้เวลาเกิดก็เลยไม่รู้จะใช้วิธีโหราศาสตร์ยังไงแต่เลข7ตัวบอกได้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็พอรู้เลข7ตัวแล้วเนี่ยเนื่องจากมันง่ายใช่ไหมมันแค่รู้ว่าคุณเกิดวันศุกร์ รู้ว่าเกิดวันศุกร์เดือนพฤษภาปีมะเส็งตั้งดวงได้แล้ว21เรื่องอย่างเงี้ย คือพอพื้นฐานมันง่ายมันสามารถต่อยอดไปเป็นวิชาขั้นสูงได้อีกหลายๆอย่าง เช่นสมพงษ์คู่เอาดวงตัวเองกับดวงคู่ครองหรือหุ้นส่วนมาผสมกัน และออกมาดูซิว่าจะเกื้อหนุนหรือส่งเสริมกันเรื่องอะไรหรือขัดแย้งกันเรื่องอะไร เรื่องไหนส่งเสริมจะได้ทำร่วมกันในเรื่องนั้นเรื่องไหนขัดแย้งก็จะได้ระวังอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็ใช้วิชาเลข7ตัวเนี่ยในการจับยามถามสิ่งที่ไม่มีในดวงได้ เช่นของหาย โทรศัพท์หายอยู่ซอกโซฟามันจะมาขึ้นในดวงราศีคุณไหมเนี่ยว่า ลัคนาราศีกันมีเกณฑ์วางโทรศัพท์ไว้ที่ซอกโซฟามันไม่ได้ไงของหายอยู่ที่ไหนอย่างเงี้ย จับยามมันจะตอบได้มันก็เหมือนหยิบไพ่ยิปซีนึกออกปะ แต่มันดูง่ายกว่าไพ่ไง อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันคือมันสนุกนะครับผมมันต่อยอดไปได้หลายอย่างนะครับตั้งฤกษ์ส่วนตัวก็ได้ เอาวันเดือนปีที่เราจะออกรถ ซื้อบ้านสมัครงานเนี่ยเอามาผสมกับดวงเรา ลองดูซิว่าเดือนหน้าถ้าจะทำสิ่งสำคัญทำวันไหนดี อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ Line ID NIC 3636ที่ขึ้นไว้นี้เลยนะครับ หลังจากราหูย้ายเป็นเกษตราธิบดีในรอบ18ปีผลลัพธ์ครั้งใหญ่ที่จะเกิดกับชาวลัคนาราศีกันย์3เรื่องก็คือ ข้อแรกสำคัญมากๆมีเกณฑ์ฟ้าเปิดให้เป็นหนี้ capture ฟังแล้วหลอน บางคนงงจะดีใจหรือเสียใจดีเป็นเรื่องที่ดีครับผมคือราหูในภพที่6หรือภพอลิเนี่ยเขาถือว่าเป็นราหูขันธพล คือยังไงก็ส่งผลดี ดีกว่ามันเล็งลักอยู่อะเล็งลักมันเป็นพินทุบาทคือราหูเป็นดาวเจ้าเรือนอลิจึงไม่ควรอยู่ในภพที่ดีเช่นภพคู่ครองอย่างที่เคยอยู่มา18เดือนก็จะมีปัญหาเรื่องคู่ครองมันโดยตลอดมีความวุ่นวายเรื่องหนี้สินที่เกี่ยวกับคู่ครอง ลักษณะกันกับสิงห์นี่จะคล้ายๆกันแต่สิงห์เนี่ยเขาจะมีปัญหาเพราะดาวเสาร์และราหูมาช่วยเขาไว้มันจะคนละแบบกันแต่ของกันเนี่ยราหูมะเร็งทำให้มีหนี้สินมีปัญหาต้องไปเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวแทนคู่ครอง ทราบคู่ครองนี่หัวกูเมียกูนี่แม่งก็ขยันเหลือเกินสร้างปัญหาต่อก่อปัญหาใหม่18 เดือนที่แล้วได้ทำอย่างนี้มาโดยตลอดไม่รู้หาเหวอะไรครอบครัวโคตรเง่าเครือญาติสักการะอะไรมันยุ่งแต่กับกูเนี่ย นึกออกไหม เดี๋ยวก็มีคนเดี๋ยวก็น้องมันมีปัญหาเดี๋ยวก็ลูกติดผัวเก่ามันมีปัญหาเดี๋ยวก็พี่มันมีปัญหาแล้วกูก็ต้องคอยตามแก้ กูเหมือนตู้ ATM เคลื่อนที่ การเมื่อที่ผ่านมาเป็นแบบนี้แต่พอราหูออกคือเอาแค่เขาออกก่อนนะยังไม่ต้องพูดถึงเขามาส่งผลดีในภพอรินะเอาแค่เขาออกจากภพคู่ครองไปกันก็โล่งชิบหายแล้วนึกออก คือชีวิตการครองคู่ก็กลับสู่โหมดปกติแล้ว เกิดสภาวะเงียบสงบในดวงสักที แต่ทีนี้ไอ้พอเขามาเข้าราศีกุมเนี่ยเขาก็ส่งผลดีในส่วนของภพอริข้อแรกก็คือฟ้าเปิดให้เป็นหนี้ คือเพราะราหูเวลาอยู่ในภพอริเราต้องตีความว่าคำว่าอริเป็นเรื่องที่ดี ไม่ใช่แปลว่าปัญหาแต่แปลว่าหนี้สินแปลว่าอะไรที่ผ่านมาคุณไม่สามารถกู้ซื้อบ้านได้ไม่สามารถกู้สินเชื่อส่วนบุคคลเพื่อเอาไปลงทุนทำธุรกิจได้หรือติดปัญหาแบ็คลิส ติดอะไรบูโร ติดหาเหวอะไรคือกู้ไม่ได้พูดง่ายๆพอกู้ไม่ได้เป็นยังไงเริ่มต้นไม่ได้ คือการกู้ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะมันมีหนี้สองอย่างหนี้ดีกับหนี้เสียนึกออกปะหนี้เสียคือ ติดหนี้บัตรเครดิตซื้อของฟุ่มเฟือยหัวฟูแล้วก็ไม่ได้หาอะไรกับชีวิตนึกออกปะแต่หนี้ดีก็คือว่ากู้เพื่อตั้งเนื้อตั้งตัว บ้านเป็นปัจจัยสี่ที่เราต้องมีเราควรจะกู้ผ่านถูกไหมรถคือการทำให้เราขับไปทำงานได้คล่องตัวหรือลงทุนทำร้านอาหารทำธุรกิจหรืออะไรก็เพื่อที่ว่าจะร่ำรวยในระยะยาว ก็คือดีกว่าอยู่เฉยๆง่อยๆทำอะไรไม่ได้ถูกปะดังนั้น การกู้เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่จึงเป็นสิ่งดีแต่ที่ผ่านมามันทำไม่ได้แต่พอราหูมาเข้าภพอริทำได้ คุณจะมีเกณฑ์เป็นหนี้ระยะยาวเพื่อสร้างเนื้อสร้างตัว ตั้งหลักปักฐานอยู่ๆคุณก็กู้ผ่าน อยู่ๆเครดิตดีขึ้นมาแบบไร้เหตุผลอาจจะมีคนกู้ร่วมมีคนเขาเรียกว่าไงมีคนเขาเรียกค้ำประกันให้ มีหรือมีใครสักคนหนึ่งที่น่าเชื่อถือกู้ให้คุณก็ได้ และให้คุณลงทุนทำนู่นทำนี่ต่อไป หรือถ้ามันกู้แบงก์สถาบันการเงินไม่ได้จริงๆอาจจะมีเกณฑ์ซื้อบ้านผ่อนตรง คือไม่ต้องกู้จากธนาคารโดยตรงแต่กู้กับทางโครงการ อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยก็คือพูดง่ายๆคุณก็มีสิทธิ์ได้ซื้อบ้านซื้อของใหญ่นั่นแหละอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับชาวราศีกันย์นะครับข้อแรก ข้อที่สองก็คือว่าราหูมาทำลายอุปสรรคที่เคยมีให้ย่อยยับไป เพราะเขามีความเด่นในเรื่องของ อำนาจพิเศษอยู่แล้วเขาเป็น ราหูคือผู้ที่มีฤทธิ์มาก นะครับพอเข้าภพอริก็คือทำลายอริ ดังนั้นราศีกันถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่จู่ๆเจอหมอหรือเจออะไรที่หายแบบ อยู่ๆความเจ็บไข้ได้ป่วยที่เป็นอยู่หายไป กระทันหันอ่ะหายแบบงงๆอ่ะอยู่ๆนึกจะหายก็หายอาจจะไม่ต้องเกี่ยวกับเจอหมอด้วยมึงหายเลยไม่ต้องหาหมอด้วยกับ หรือปัญหายืดเยื้อเรื้อรังเรื่องวิบากกรรมอะไรใดๆที่คุณรู้สึกคุณติดเรื่องนี้มานานติดเรื่องเวรวิบากกรรมเกี่ยวกับคู่ครองความรักข้ามภพข้ามชาติมานานอยู่ๆคุณรู้วิธีแก้ ในการปลดปล่อยเวรกรรมเรื่องนั้นๆอาจจะไปขอขมากรรมที่วัดสุทัศน์แล้วอยู่ๆก็สำเร็จ ทุกอย่างคลี่คลายอะไรอย่างเงี้ยสมมุตินะอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเหตุให้คุณได้คลี่คลายได้ขอขมากรรมได้ส่งบุญบารมีถึงเขาแล้วเขาก็ได้ไปเกิดหรืออะไรสักอย่างจนคุณหลุดพ้นจากกรรมตัวนั้นๆที่คุณติดอยู่มานานแสนนาน อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลแล้วแต่เราติดอันเรื่องอะไรแต่ละคนติดไม่เหมือนกันนะครับผม ข้อที่3ก็คือคุณมีเกณฑ์เอางานที่เกี่ยวกับราหูมาทำเป็นงานประจำ ที่มีรูทีนชัดเจน คือปกติราหูเนี่ยคนก็จะไม่ชอบตรงที่ว่าเวลาเป็นงานมันจะเป็นงานที่ไม่ค่อยแน่นอนมันจะไม่ใช่งานแบบดาวพฤหัส ที่เหมือนกับโหเป็นข้าราชการทำงานบริษัทเอกชนเป็นผู้บริหารมีเงินเดือนประจำที่มั่นคงแน่นอนยันเกษียณรุ่นลูกรุ่นหลานอะไรเงี้ยนึกออกปะได้เงินบำนาญบำเหน็จเกษียณอายุอีกราหูมันก็จะเป็นเหมือนกับงานแบบวุบวุบวับวับ วันนี้ทำให้รวยอู้ฟู่แล้วอยู่ๆก็เจ๊งอะไรเงี้ยเราจะกลัวกันอย่างนี้แต่พอราหูอยู่ภพอลิคำว่าอลิมันแปลว่างานประจำ ด้วยอันนี้อีกความหมายหนึ่งดังนั้นไองานออนไลน์งาน YouTube งาน Facebook Marketing หรืออะไรก็ตามแต่จู่ๆคุณจะทำงานนั้นแล้วได้รายได้เสถียรภาพแบบงานประจำข้อเสียคือมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกน่าเบื่อเพราะอะไรที่มันทำเป็นรูทีนซ้ำๆซากๆมันมักจะน่าเบื่อแต่ข้อดีก็คือมันสร้างความมีวินัยทั้งเรื่องชีวิตและการงานการเงิน ก็คือตัวคุณเองอาจจะทำงานส่วนตัวของคุณเนี่ยแหละประหนึ่งงานประจำไปเลย full time เต็มร้อยหรือคุณอาจจะมีคนมาจ้างคุณทำงานประจำจริงๆก็ได้ แต่จ้างทำงานประจำแต่เป็นงานลักษณะราหูนึกออกปะเป็นอินฟูเป็นเหมือนที่ผมทำ YouTube อย่างเงี้ยแต่มีคนจ้างเราอีกทีคือไม่ใช่ของกูเองนึกออกปะ มันก็เลยทำให้เรามีรายได้จากงานประจำด้วย ประมาณนี้ หรือคุณอาจจะเป็นเซลล์ที่มีทั้งเงินเดือนประจำและค่าคอม คือมันจะมีคำว่าเสถียรภาพของงานประจำเข้ามาเกี่ยว ดังนั้นแม้ลักษณะงานจะเป็นงานแบบราหู คือจะเป็นงานแบบบันเทิงเริงรมย์งานแบบงานอินฟลูงานดารานักร้องที่ดูแล้วเหมือนกับเป็นงานไม่มั่นคงแต่ด้วยความที่มันเข้าภพอริงานนั้นๆจะมั่นคง ประมาณนี้นี่คือ3สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวลัคนากันย์นะครับ เดี๋ยวมาพบกันในหัวข้ออื่นๆดาวพฤหัสย้ายเป็นอย่างไรนะครับผมดาวเสาร์ย้ายเป็นอย่างไรและก็ดวงรายเดือนที่ต้องทำอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวมารับชมรับฟังกันได้นะครับ แล้วก็ติดตามดวงรายปีด้วยนะคลิปดวงรายปีออกไปแล้วนะครับดวงปี2568ราศีกันย์อันนั้นจะบอกไว้หมดเลยว่าทั้งปีเนี่ยดาวใหญ่ย้ายส่งผลอย่างไรนะครับ ไปติดตามได้เลื่อนไปดูล่างๆก็ได้มีคลิปรายปีอยู่2568ราศีกันย์นะครับ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ